สวัสดีครับพบกับช่องพังน้องเมย์นะครับ วันนี้ก็นี่ พาน้องโพธิ์ทองไปอาบน้ำแล้วครับนี่ครับ นี่ครับควานควานจำเป็นครับ <laughs> วันนี้ความควานจำเป็นมาด้วยครับ น้องโพธิ์ทองของเราก็ มาอยู่ตรงที่ สวนไทยๆนะครับ นี่ครับ นี่น้องเขา น้องก็ทำการ ทำการในผสมพันธุ์แล้วเนาะครับ พาน้องไปอาบน้ำมานะครับตอนนี้ สาวน้อยของเราเป็นสาวแล้วนะครับ เป็นสาวแล้วครับ นี่นะครับ นี่ ก็จะพาน้องไป ตรงที่น้อง น้องนอนตอนกลางคืนนะครับ น้องนอนตอนกลางคืน มีความจำเป็นเดินมาด้วยครับความจำเป็นของเรา วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่น้องได้ผสมพันธุ์แล้วนะครับ นี่ อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับน้องโพธิ์ทอง อยู่ตรงที่นอนแล้วครับ นี่นะครับก็มาอยู่ตรงที่นอนของน้องแล้วนะครับ นี่ นี่ก็ได้แบ่งผลไม้มาให้น้องโพธิ์ทองแล้วนะครับ วันนี้ก็ วันนี้ก็งดงดนะครับงดงดไปหนึ่งวันนะครับ ปกติน้องก็ผสมพันธุ์วันละครั้งนะครับ วันละครั้งตอนตอนนี้ก็เริ่มห่างๆแล้วนะครับ นี่เพราะว่าน้องก็สงสัยก็ เริ่มที่จะเบื่อเบื่อกันแล้วมั้งครับ ก็ หลายครั้งแล้วนะครับ ก็ผสมพันธุ์หลายครั้งแล้ว ก็ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ท่าน อุดหนุนครับผลไม้ออนไลน์นะครับ เราก็แบ่งให้น้องโพธิ์ทองแล้วนะครับ วันนี้น้องโพธิ์ทองของเราก็ นี่กำลังทานอย่างอร่อยนะครับ นี่ก็บรรยากาศยามเย็นๆนะครับยามเย็นๆก็เราก็จะ แบ่งมาให้น้องทุกวันนะครับแบ่งมาให้น้องทุกวันยังหลังหลังจากที่เราไลฟ์สดผลไม้ครับ ผลไม้ออนไลน์ก็ จะแบ่งมาให้น้องทุกๆวันนะครับ น้องโพธิ์ทองของเรานู่นครับ ทางนู้นก็จะมี น้องช้างอีกหนึ่งเชือกนะครับนู่น ก็มีเพื่อนนะครับ น้องโพธิ์ทองมีเพื่อนครับ อยู่นี่เพื่อนเยอะแยะครับ อยู่ฝั่งสวนฝั่งทางนู้นครับเห็นหลังคาหลังคาก็จะเป็น ฝั่งสวน นงนุชนะครับนงนุช พ่อพันธุ์ของเขาก็จะอยู่ที่สวนนงนุชนะครับพ่อพันธุ์ของเขา ตอนนี้ก็น้องโพธิ์ทองก็ วันนี้ก็งดหนึ่งวันนะครับ ก็ สงสัยน้องก็เริ่มเริ่มเบื่อเบื่อกันแล้วนะครับ น้อง น้องทั้งสองเชือกก็เริ่มเบื่อเบื่อแล้วนะครับ จากวันแรกก็ นี่ประจำเดือนมาเต็มเลยนะครับพ่อควานก็นำน้องมาก็ได้มาผสมพันธุ์กับพายพรชัยนะครับ ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ที่ มีผลงานมาหลายเชือกแล้วนะครับ อนาคตก็น่าจะเป็นพ่อพันธุ์อีกหนึ่งเชือกที่จะเป็นพ่อพันธุ์ที่ให้ลูก เยอะนะครับพายพรชัย วันนี้พายพรชัยไม่ไม่ไม่ได้มาด้วยครับ ไม่ได้มาอยู่ด้วย ทุกๆวันพายพรชัยก็จะมาอยู่กับน้องโพธิ์ทองครับ วันนี้ก็ งดนะครับ งด <laughs> งดกิจกรรมนะครับ เพราะว่าน้องโพธิ์ทองก็โตเป็นสาวแล้วนะครับ เป็นสาวแล้ว ตอนนี้ก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดปีนะครับ สิบเอ็ดปีแล้วครับ น้องโพธิ์ทองกำลังจะโตเป็นสาวเต็ม ก็ กำลังจะโตเป็นสาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ น้องโพธิ์ทองก็น่ารักนะครับ นิสัยดีด้วยนะครับ พายพรชัยก็เป็นหนุ่มหล่อครับ หนุ่มหล่อที่นิสัยดีมากครับ พายพรชัย พ่อพันธุ์ที่น้องโพธิ์ทองมานำมา ผสมพันธุ์ครับนำมาอยู่ด้วยนี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่นิสัยดีมากครับ ไม่ดุร้ายอะไรครับ ไม่ดุ ก็ สูงใหญ่ครับ สูงใหญ่ รูปร่างดีครับ พายพรชัยก็ เป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ที่มีผลงานมา หลายเชือกแล้วนะครับ พายพรชัย ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณ ทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ ที่ท่านเมตตานะครับ ผลไม้ออนไลน์ครอบครัวพังน้องเมย์นะครับ พ่อควานก็นำมาแบ่งไม้ให้น้องโพธิ์ทองนะครับ แบ่ง ก็จะแบ่งให้ทุกวันครับ ทุกวันที่เราไลฟ์สดก็เวลาที่ผลไม้ จากจบจากไลฟ์สดอย่างนี้เราก็จะแบ่งไม้น้องทุกวันนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังน้องเมย์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องเมย์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ